สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูปลากัดซ่อนแอบกันนะครับ ดูสิ แหนปกเต็มอ่างเลย แล้วปลากัดตรงนี้ยังมีตั้งหลายตัวแล้ว ถ้าฝั่งนั้นจะมีเยอะขนาดไหน มาลองเอาแหนออกกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผลงานจากการตักแหนออกนะครับ นี่เลย ว้าว ลดลงไปเยอะเลย ปลากัดก็อยู่กันเป็นครอบครัวสบายใจเฉิบ นี่มีตัวสีขาวลายจุดดำด้วย นี่น่ารักมากเลย มีหลบกล้องด้วย ตัวสีขาวทั้งตัว ตัวสีขาวหัวแดง ยังกับปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟรุ่นจิ๋วหรือเปล่า ฝั่งนู้นก็มีเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก และนี่คือจำนวนของแหนที่เราตักได้ ครึ่งถังเลยนะเนี่ย ประมาณนี้เลย ครึ่งถัง เยอะเวอร์ เดี๋ยวน้องไก่ก็จะแซ่บ กุ๊กกุ๊กไก่ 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 ขอเปิดหน่อยนะ เอาของกินมาฝากนี่ นี่เลยแหนที่เพิ่งตักมา เอาไว้ไหนดี ตรงนี้เหรอ นี่ ขอให้อร่อยนะ บายบาย น้องกุย